ช่วงทำเซียนหรือเรียนมา
เอาละครับท่านผู้ชมกลับมาสู่ในช่วงทำเซียนหรือเรียนมา สัปดาห์นี้เราจะบอกเลยว่าวิธีการเล่นกอล์ฟจริง ๆ มีหลาย ๆ วิธี วันนี้เราเลยต้องมาสอบถามผู้รู้ต้องมาถามโปรอิดว่า
โปรอีกอีกแล้ว
ใช่ครับผมวันนี้เราก็มาเป็นทุยไม่ใช่
ครับผม อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เลยต้องมาถามโปรกล้องเลยว่าโปรกล้อง
โปกล้อง
อืม
เออ
วิธีการคิดในสนามกอล์ฟจะสอนยังไงบ้างเอา
อย่างแรกผมก็ต้องบอกว่า どうもありがとうございます
โดโมริกโตโซมา
どうもありがとうございますไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่
อ๋ออ๋อ
ที่ถาวรเล่นกันเป็นหลุมๆไป
ถาวร อ่า
อ่
เอ้ย
หลุมๆไหม
ยังไง
า
วันนี้เราเล่นกันสี่คน
ตีออกไปสี่ลูกซ้ายคู่ซ้าย ขวาคู่ขวา
คู่ขวาลุม
โดยการยืนที่ลูกแล้วมองกลับมาที่หมุดทางขวาสุดของแท่น
อ่า
tee off
อ่า
ถูกต้องหรือจะมองจากท่าน tee off มองไปก็ได้
เออ
อ่า
ว่าลูกของท่านอยู่ที่ไหน
แบ่งทีมหลุมนั้นเลย
ใช่ แบ่งทีมเลยซ้ายคู่ซ้ายขวาคู่ขวา
แบ่งทีมไปเลย
ถูกเล่นกันจบปุ๊บ
นับ point กันเลย
ก็นับ point กันเลย
เวลาเขา bet กันเขา bet เป็นผัก ฉันแพ้กล้วยสองหวีเอาไป
ใช่เพื่อเพื่อสุขภาพ
เออเพื่อสุขภาพเออแล้วเวทีเล่นบางทีเขาเล่นแค่
อ่าเพื่อสุขภาพ
best one คือมือหนึ่งชนกัน
อ่า
ต้อง
บางทีมือทั้งมือหนึ่งมือ สอง
bet one bet two
มือสองชนทู
เออ
นะ
มันมีโดโมอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือห้าบอลโปรกล้อง
เปี้ยงไปปุ๊บห้าบอล
ห้าบอล
ซ้ายซ้ายขวาขวาตรงกลางเป็นกรรมการบังคับให้สู้ข้างใดข้างหนึ่ง
ต้อง
อ่า
เล่นเล่นแค่
เลือกว่าเราจะสู้ข้างไหน
best one มาอย่างเดียว
สู้เนี่ยคือ best one นะไปสู้กับเขาไม่ได้ไปอยู่ทีมเขานะ
สู้กับ เออ
ใช่ใช่
แต่ผมบอกเลยความมันมันขึ้นอยู่ที่หลุมพาสาม
เออ
อืม
ถ้าท่านนักกอล์ฟเนี่ยคนกลางแล้วตีไปใกล้เนี่ย
เออ
ผมบอกเลยありがとうございます
อืม
มีอีกระบบหนึ่งเขาบอกว่าโดโมะไม่แบ่งทีมซ้ายทีมขวาได้ปะ
เออ
ได้ก็อาจจะเป็นแบ่งไปเป็น
ไขว้ไขว้
หนึ่งสามสองสี่อย่างนี้ก็ได้อ่า
เอออย่างนี้มันจะได้แบบว่าไม่งั้นตกน้ำซ้ายสองคนปุ๊บตายห่าเลย
กติกาเนี่ยสำหรับคนที่เล่นกติกาแรกไปแล้ว
อ่ามัน
แล้วแม่งมีคนหัวหมอ
เออ
อ่าตีเลือกข้าง
แม่งชอบตีคนสุดท้าย
เออ
แล้วแม่งตีเลือกข้างนี่เราก็เลยต้องเปลี่ยนโดยการที่
ซอย
คู่
หนึ่งสองสามสี่ก็หนึ่งคู่สามสองคู่สี่ไขว้ไปเลยแล้วแต่ก๊วนของท่านนักกอล์ฟเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ว่าท่านนักกอล์ฟอยากเล่นแบบไหน
อ่า
อันนี้ format แรกโดโมริกโตเซมัส
อืม どうもありがとう
format ที่สอง
อ่า
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสมันเนี่ย
อ่าสมมติเล่นเล่นสี่คนออกไปสี่คน
เออ เล่นสี่คน
ฮะ
ใช่ไหม
จับคู่กันไหม
ถูกจับคู่กันไง
อ่าสมมุติว่าคุณคุณมาถึงคุณแบ่งทีมมาเรียบร้อยแล้ว
สมมติกล้องคู่อิดแล้วกัน
อ่าอ่า
อ่า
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 เอ็มคู่ไอ้คนข้างๆนั่นน่ะ
เอ็ม เอ็มคู่กับไอ้นั่นอ่ะ
อ่า ผมคู่ไอ้นี่
เออ
อ่ามิสเตอร์ล่องหนเนี่ย
อ่าผมผมคู่เจสันเดย์
มิสเตอร์โล
เจสันเดย์
อ่าเจสันเดย์นั่งเลยเฮ้ย
เออ
are you okay โอเคโอเคโอเคไอ้เจสันเดย์
เดี๋ยวโอเค
I คู่ you นะโอเคเดี๋ยวเจอคู่เขา
เออ
โอเค
อ่าเวกัสเวกัสเป็นไงไหนบอกเจสันเดย์สิ
อ่า อิดอิดออกสี่กล้องออกสี่
อ่า
สี่สี่พาพาคู่
สี่สี่
พาพาคู่
หาคู่เอ็ม
ปรากฏว่าผม
เอ็มออกห้าเจสันเดย์ออกสี่
แล้วไง
เอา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 เลขเลขน้อยตั้ง
ก็เก้าหรือ เอาเลขน้อยตั้งก็คือสี่
สี่
ห้า
ห้าสี่สิบห้า
อ่า
สี่สิบสี่
สี่สี่พอยเดียว
ต้องกิน point เดียว
พอยเดียว
แต่ผมได้พาคู่ต้องคูณสอง
กล้วย
อ๋อ ต้องแถมกล้วยสองใบ
ถูก
อ๋
เออ
ต้อง เพราะผมกินด้วยพาคู่ครับ
อ
เออ
ผม
อ๋อ ถ้าพาคู่ได้
จะได้คูณ
ใช่
ได้คูณสอง
กล้วย
ถูกต้อง
ได้คูณสองถูกต้อง
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เบอร์ดี้
สมมุติอิดได้สามกล้อง
สาม
อ่า
ได้สี่
อ่า
อยู่ได้ห้า
ห้าไอเจสันเดย์ได้สี่
เจสันเดย์ได้ สี่
อ่า ผมสี่สิบห้าเหมือนเดิม
สี่สิบห้าเหมือนเดิม แต่ว่า
นี่คุณเป็นสามสิบสี่
แต่ของคุณต้องกลับเอาเลขมากขึ้น
ไปอยู่ไหน
ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ลบด้วยสามสิบสี่นั่นคือจำนวน
ถูกต้อง
point ที่คุณเสียครับผม
ก็คือยี่สิบเอ็ดกล้วย
ยี่สิบเอ็ดกล้วย
เออ
ถูกต้อง
กล้วย
และกล้วยละเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ
ก็แล้วแล้วแต่คุณว่าคุณไปซื้อกล้วยแถวบ้านคุณแพงหรือเปล่า
ถูกต้อง
เออ
ก็เล่นไปจนครบสิบแปดหลุม
เออ
เออคุณก็จะได้รู้ว่าคุณเนี่ยได้กล้วยกี่ใบ
เออ กลับ
เออ
อืม
บ้านไป เออ
เออถูกต้อง
หรือว่าผมเสียกล้วยกี่ใบกลับบ้านไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้
พูดง่ายๆเอาเลขเอาเลขสองของคะแนนทีมมาบวกกัน แล้วก็มาแข่งกัน
ใช่
เออ
แต่ถ้าเบอร์ดี้ฝั่งคู่แข่งต้องสลับข้าง
ถูก
เอาเลขมากสุด โห ถ้าอย่างนี้เพื่อนร่วมทีมผมออกแปดหลุมนั้นนี่ อีกทีมหนึ่งนี่เบอร์ดี้นี่จบเลยนะ
เบอร์ดี้นี่โอ้โหพลิกกันกล้วยหลายใบเลย
โอ้โห
format ที่สามบ้างเราผ่านเอเชียนเกมไปเนี่ย ต่อไปต้อง
เออ ไอที่บอกไอ้วิธีการเล่นคือไง
โอลิมปิก เกมของการ putt คุณต้องทำ one putt เท่านั้นถึงจะได้กล้วยพอคุณทำ
กล้วย เออ
putt คุณอาจจะเสียผักอาจจะ
อ่า
พอตี on เสร็จปั๊บก็จัดอันดับกันเลย
แต่ต้อง นับเฉพาะลูกที่ on เท่านั้น
on เท่านั้น
อ่า
มัน
พูดง่ายๆคือคนที่อยู่ใกล้หลุมมากที่สุด เวลา on แล้วทุกคน on เสร็จปุ๊บนับอันดับคุณอยู่อันดับใกล้หลุมมากที่สุดคุณได้เบอร์หนึ่งคนไกลออกมาเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
เบอร์สองจัดอันดับกันนะ
สมมติว่าหลุมอยู่ตรงนี้เรา
อ่า
อ่ากล้องตีเข้าไปใกล้ที่สุด
อ่า
อืม
อ่าอิดตีเข้าไปได้ on เหมือนกันนะ
อ่า
ได้ใกล้รองลงมาเอ็มไกลที่สุด
อ่า อ่า
กล้อง putt ลงกล้องก็จะได้กล้วยหนึ่งใบ
อ่า
อ่าอิด putt ลงอิดก็จะได้กล้วยสองใบ
อ๋อ
คนที่ไกลกว่าเล่นสมมติเล่นสามคนนะ
อ่าเล่นสามคน
ก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าลงลงแล้วเป็นหนึ่งใบเบอร์หนึ่งใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วเบอร์ดี้ลงแล้วเป็นเบอร์ดี้ก็คูณสอง
อ่า คูณสองคูณ
คูณสอง
อืม
สองก็เป็นเบอร์สองไป
ได้กล้วยเยอะขึ้นพูดง่ายๆคือไอ้คนที่ลูกอยู่ใกล้หลุมอ่ะเบอร์น้อย
ถูกต้อง
ก็คือจัดอันดับกันว่างั้นเถอะ
เบอร์นะ
จะอันดับ
ถูกต้องเป็นเล่นปกติก็กำหนดว่าห้ามเกินพาร์นะสกอร์ที่ออกอะไรเงี้ย
คือแสดงว่ายังสาม on ได้สิพาสี่ยังสาม
ใช่บาง
on ได้โอ้
บางคนก็สำหรับการเล่นที่คนฝีมือต่างกันในการตี
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่า putt นี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
พูดแล้วแม่งเจ็บคอเลย
เออ
แม่งเหมือนเคยโดนมาก่อนอ่า
What about ชิปลงอ่ะชิปลง
อ่า
ชิปลงไงอ่ะ
ชิปลงเกิดอะไรขึ้น
ชิปลงสมมุติเล่นสามคนเนี่ย
อ่า
แล้วชิปลงเป็นพาร์เนี่ย
อืม
อ่า
ก็จะต้องบวกไปอีกสองเบอร์ก็ได้เป็นเป็นห้าเกิดเบอร์ดี้เป็นเบอร์ดี้คูณสองเข้าไป
อ่า ถ้าชิปลงเป็นเบอร์ดี้
โหอีกสอง
อีก
ถ้าเบอร์เจ็ดก็เป็นเบอร์สิบสี่
คูณสองเข้าไปอีก เบอร์สิบสี่คูณสองไปอีก
ถูกต้องถูกต้อง
เออแล้วก็คูณจำนวนกล้วยราคากล้วยที่คุณเล่นเออ
โอ้ วันนั้นกินกล้วยกันเพลินเลยนะ
ใช่ วันนั้นโปรอิดเคยโดน hole in one ไปทีนึง
โอ้โห
โอ้โห
วันนั้นแม่งเสียค่า
คนวันนี้คิดยังไง
ค่ากล้วย แพงมาก
hole in one ก็สิบคูณสิบไง
แล้วเบอร์อะไร
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดเล่นห้าคน
เจ็ดสิบกล้วย
เจ็ดสิบกล้วยแล้วก็คูณด้วยราคากล้วยเข้าไป
สิบกล้วย คุณราคากล้วย
เออ โอ้แค่นี้ก็กินกล้วยกันสนุกสนานแล้วล่ะ
โอ้โห ถูกต้องครับ และนี่ก็คือในช่วงทำเซียนหรือเรียนมาฮะ ท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นกันดูครับว่า
อืม
มันจะสนุกอย่างที่เราเล่นกันหรือเปล่า
ถูกต้อง ถ้าโอลิมปิกจัดหรือไม่จัดไม่เป็นไร เรายังเล่นโอลิมปิกได้อยู่
ถูกต้อง
เออ
ถูกต้องครับ
ช่วงทำเซียนหรือเรียนมา